สวัสดีจ้า Hello everybody. สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好 おはよう。 ไทยทาเบรุโอชิเนะ 今日食飯啊 มื้อนี้ก็สิมากินข้าวกับน้ำตกคอหมูย่างแซ่บๆ จ้ะ แซ่บๆ 今日食嗰呢個豬頸肉瀑布啊，飯啊，同埋一齊飯，好好食啊，大家，好好味㗎。啊，超好食啊，豬頸肉瀑布啊！去泰國餐廳一定要嗌啊，豬頸肉瀑布，一流。好味，美味しいね。一番美味しい。แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บแซ่บ มื้อนี้กินข้าวแซ่บอีกแล้วเด้อ กินข้าวหลายเด้อมื้อนี้นะ เพราะว่าหิวจัดเลยจ้ะ อร่อย แซ่บหลาย เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ กินกำลังร้อนๆ มื้อนี้หิวข้าวแฮงจ้ะ ជួនកាលមេបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាមកហូបបាយมื้อนี้บ้าน อัน คอหมูย่างน้ำตกจ้ะ อร่อยแซ่บจ้ะพี่น้อง อร่อยอยู่แล้วไม่ต้องพูดหรอก คอหมูย่างน้ำตกว่าน้ำตกคอหมูย่างมันอร่อย โอ้ยแซ่บ <coughs> วันนี้หิวข้าวมากจ้ะ จะซกมกไปหน่อยนะ เพราะว่าหิวจัดจ้ะ หอมใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วย แซ่บ อร่อย ซื้อคอหมูมา คอหมูสดๆ นะ ที่เขาทำสดๆ อะ ไม่ใช่แช่แข็งนะ สดๆ ซื้อมา มันก็จะแพงหน่อยนะ ซื้อมาสองชิ้น 300-400 นั่นแหละ 300-400 บาท คิดเป็นเงินไทยแล้วอะนะ 300-400 บาท ที่จริงตั้งใจว่าจะซื้อมาทำให้ลูกสาวกินนะ ลูกสาวชอบกิน ลูกสาวชอบกินน้ำตกคอหมูย่าง แต่ทีนี้ลูกสาววันนี้วันหยุด ลูกสาวไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์จ้ะ ก็เลยต้องกินเอง ทำกินเองซะเลย อร่อย โอ้ย กินไม่ต้องหายใจ <laughs> หิวข้าว หิวข้าวจัดเลยนะเนี่ย หน้ามืดตาลายไปหมดเลย แซ่บ ไปเป็นแม่ค้าได้จ้ะ ถ้าอยู่บ้านนอกฉันจะเป็นแม่ค้า จะเป็นแม่ค้าขายขนม ขายข้าวแกง ขายลาบ ขายน้ำตก จะขายขนมจีน จะขายก๋วยเตี๋ยว โอ้ย แซ่บ โอ้ย กินแบบไม่ต้องหายใจ น้ำชาจ้ะ น้ำชา ยี่ห้อชาจ้ะ 好味啊！大家好好食，我拍咗片俾大家睇下點樣整啊！唔會失望㗎，好好食。跟住點樣做法咧？跟住做咧，就包你唔會失望嘅，好味嘅。同個餐廳整一模一樣啊，仲好味過餐廳，我話俾你聽啊！
อร่อยกว่าร้านอาหารอีก ทำเอง แซ่บ กินไม่หมดนะ จะเก็บไว้ จะเหลือไว้กินตอนเย็นๆ สักอีกรอบนะ วันนี้หุงข้าวกระป๋องหนึ่งก็จะกินหมด แต่ก็อีกสัก 3-4 โมงก็จะกินอีกรอบหนึ่ง ก็จะกินเปล่าๆ นะ จะกินกับผัก จะแกล้มผักกินเปล่าๆ เพราะว่าไม่อยากกินข้าวเยอะ เพราะลดความอ้วนอยู่จ้า 食咗食夠飽咧，就留翻3、4點啫，一下一餐就食啊。唔送飯噶啦，就咁食噶。送啲菜，送啲生菜一齊食。就唔想食咁多飯，因為減緊肥啊。ลดความอ้วนอยู่จ้า ไม่อยากจะกินเยอะจ้า เนี่ย ข้าวกระป๋องหนึ่งก็กินเยอะแล้วนะ <laughs> อร่อย อร่อยมาก เอาไว้สัก 4-5 โมงจะกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ กินเปล่าๆ นะ ไม่กินกับข้าวหรอก เพราะกินข้าวไปแล้ว ไม่อยากกินข้าวเยอะ ลดความอ้วนอยู่จ้า กะว่าปีหน้าเนี่ย ปีที่จะถึงเนี่ย จะใส่ชุดอาบน้ำโชว์จ้ะ <laughs> 我諗住咧，減下肥咧，我出年咧啊，出年就到啦。過埋呢個月就出年㗎啦。咁我諗住減到肥咧，就着三點式啊，着泳衣 show 俾大家睇啊，咁樣啫啊。
รีบกินไปหน่อยจ้ะพี่น้อง รีบกินไปหน่อยมันจะหายใจไม่ทัน 我急住食得滯，我肚餓得滯啊！我急住食咧，我就唞唔到氣啊！慢慢食啦，大家，剩翻兩啖啫，就嚟食晒飯啦。慢慢食啦，我實太肚餓得滯啊！又食大啖咧。ปากเล็กแต่กินคำใหญ่ <laughs> 個口細啊，食大啖。啊，ชื่นใจ ติดคอติดคอ โอ้ยค่อยๆกินแนะ กินจนเมื่อยเพลียไปหมด หิวจนเมื่อยเพลียกินก็เมื่อยเพลียจ้ะพี่น้อง กินไวจัดไงหิว วันนี้ตื่นขึ้นมาก็ไม่ว่างเลยนะ เพราะว่าต้องเก็บของที่บ้านนะเก็บของเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรกว่าจะทำงานเสร็จ กว่าจะมากินตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้ว ตอนนี้บ่าย 2กว่าแล้วเพิ่งจะมากินเนี่ย เพิ่งจะทำงานเสร็จนะงานบ้านตั้งแต่เช้า เก็บเสื้อผ้าเก็บของเก็บอะไรกวาดเช็ดถูอะไรให้สะอาด มาทำกับข้าวกินอีกล่ะ 今日朝頭早好忙啊，大家。你瞓醒覺做晒家務，要執嗰啲冬天衫啦，執出嚟又要執翻去，屋企亂亂七八糟啊，屋企亂晒啊！所以而家我先得閒食嘢啊，第一餐食啊，เพิ่งจะมีโอกาสกินนี่แหละ ไม่ว่างตั้งแต่เช้า บ้านรกเลยตั้งเมื่อวานนี้แหละ เมื่อวานเก็บไปหนนึงเก็บยังไม่หมด หมดเวลา ทีนี้วันนี้มาเช้านี่ก็มาเก็บอีกรอบนึงแล้ว เพิ่งจะมาว่างกินเนี่ย หิวจัด โอ้ย คำสุดท้าย 最後一啖啦。肚餓得滯啊，個人都亂亂嚟嚟，冇晒氣力，同埋食嘢又急咧，又唞唔到氣啊，唞唔切氣咁樣啊，更加辛苦啦。ข้าวหมดแล้ว เป็นคนที่กินข้าวเยอะ กินกับน้อย เกือบลืมไป สำหรับใครที่วันนี้วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้มีความสุขตลอดไปจ้า 邊個生日又好啦，入嚟睇啊，田雞仔又好啦。祝你身體健康啦，讀書學業進步啦，做嘢勤勤力力，搵多啲錢啦，至緊要啊身體健康啦，開開心心啊大家，好啦，今日再見啦大家。โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า 再見啦大家，拜拜。